นะคะที่วันหนึ่งทางนโยบายของกระทรวงมหาดไทยได้เน้นนะคะเน้นทางเรื่องถังขยะเปียก ที่ทุกครัวเรือนต้องมีนะคะอย่างเมื่อวานนี้ทางท้องถิ่นอำเภอนะคะก็ได้แจ้งว่า นโยบายที่เราจะทำเพื่อ เหมือนถวายนะคะให้ พระพันปีนะคะก็คือ พระราชินีรัชกาลที่10ที่9นะคะที่จะมาถึงในวันที่12สิงหานี้ก็อยากให้ทำเพื่อเป็นการ เฉลิมพระเกียรติท่านด้วยแล้วก็ จริงๆแล้วในขยะที่เรามีในชุมชนเรานะคะอย่างแรกก็คือขยะเปียกเนี่ยถ้าเราได้ถังขยะ รักโลกนะคะจาก ท่าน สุกันนะคะที่ได้มามอบให้กับทางชุมชนตำบลเสม็ดใต้ไว้เนี่ยถือว่าเป็นแนวทางนะคะที่เราจะได้มีความสะดวกในการที่นำไปจัดการมากขึ้นเพราะว่าในหมู่6นะคะหมู่บ้านเราก็ดำเนินการไปแล้วก็คือไม่ยากเลยค่ะแค่ขุดดินฝังนะคะตอนนี้ดินก็ขุดง่ายด้วยเพราะว่าชุ่มฉ่ำนะคะ <laughs> ใช้ได้นะคะแล้วส่วนเรื่องขยะรีไซเคิลของเราก็ไม่มีปัญหาเรามีธนาคารขยะแล้วก็บ้านที่ไม่ได้เข้าธนาคารขยะเนี่ยเราเข้าใจว่าทุกท่านขายเองได้เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีขยะเริ่มเป็นทองคำนะคะมันเป็นจริงๆเพราะว่า ตอนก่อนเนี่ยเราเห็นว่ามันไม่มีค่าเนาะเพราะว่าเราอาจจะมีรายได้ทางอื่นเยอะพอเริ่มแบบเศรษฐกิจมันก็ฝืดๆเราก็เริ่มมามองว่าสิ่งรอบๆตัวเราอะไรที่มันมีค่ามากขึ้น ก็จะเห็นความสำคัญของสิ่งนั้นนะคะแล้วทางอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกพวกเราเนี่ยก็ยังช่วยกันประชาสัมพันธ์มันก็ทำให้คนเนี่ยสนใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะการกำจัดขยะที่ต้นทางมากขึ้นนะคะแยกขยะในครัวเรือน และสิ่งที่เราเป็นห่วงที่ผ่านมาก็คือเรื่อง ขยะทั่วไปนะคะที่ตอนนี้อบต.ก็ดำเนินการมีรถจัดเก็บแล้วก็พวกขยะอันตรายนะคะที่เรายังหาที่ไปไม่ได้เราก็ประชุมกันมาหลายๆครั้งแล้วก็บ่นกันมาเรื่อยๆนะคะว่าจะหาแนวทางอย่างไรวันนี้ได้ฟังท่านสุการแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นแล้วก็รู้สึกมองเห็นแนวทางที่ทางอบต.จะดำเนินการโดยที่ เราก็ยังคิดถึงเขาเรียกว่าเหมือนกับมองในสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็มองในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าการกำจัดขยะที่ไม่ผลักภาระไปสู่ชุมชนอื่นนะคะถือว่าเป็นแนวทางที่อบต.เสม็ดใต้เนี่ยได้รับโอกาสดีๆจากท่านสุการมากๆก็ต่อไปก็คือเป็นหน้าที่ของพวกเรานะคะชาวจิตอาสาอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกแล้วก็คณะกรรมการหรือว่าผู้นำชุมชนทุกท่านที่จะร่วมกันดำเนินการเพื่อวางแผนการดำเนินงานเนี่ย ให้มีแนวทางที่ชัดเจนแล้วก็ช่วยกัน ถ้าเรียกว่าง่ายๆคือช่วยกันประคับประคองนะคะให้โครงการดีๆหรือว่ากิจกรรมดีๆที่เราจะทำเนี่ย ช่วยกันให้ถึงฝั่งนะคะก็ขอฝากไว้ในอนาคตเลยนะคะว่า อย่าทิ้งกันพวกเราต้องร่วมมือกันเนาะถ้าทุกคนคิดว่าเราคนเดียวทิ้งไปไม่มีปัญหาแล้วถ้าทุกคนคิดแบบนี้มันก็ไม่เหลือใครใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเฮ้ยเราหนึ่งแรงเนี่ยถ้าทุกคนคิดว่าเฮ้ยเราหนึ่งแรงช่วยเขาให้เขาถึงฝั่งได้อะทุกคนคิดเหมือนกันสัก100 คนเนี่ย ถือว่าเราเป็นทีมที่แข็งแรงมากนะคะ ก็เรื่องถังขยะเปียกเป็นถังขยะที่ทำง่ายนะคะอันนี้ก็คือเกริ่นไว้ก่อนเดี๋ยวน้าแมวจะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะคะก็ถือว่าให้ทุกท่านช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ช่วยแนะนำลูกบ้านนะคะกับชาวบ้านด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับท่านกำนัน ผมขอมอบเพลงนี้ให้กับอาสาสมัครทุกๆ